สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้เอ่อกินอาหารเช้าเสร็จนะคะ ออกเดินทางนะคะ กลับบ้านนะคะ ก็กินอาหารเช้าตอนแปดโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋านะคะ แล้วก็ออกเดินทางค่ะ ประมาณเอ่อเก้าโมงกว่าๆนะคะ เกือบสิบโมงนะคะ ออกจากที่พักนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะแวะกันที่ไหนด้วยนะคะ วันนี้ไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมงนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะแวะที่ไหนอากาศก็ไม่ค่อยดีนะคะครึ้มๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีแดดเดี๋ยวก็ครึ้มนะคะ โอเคนะคะ
Da stellt sich aber auch im Laufe des Vormittags noch ein
กลับมา
trockener Sonne-Wolkenmix ein. Das mit dem Trocken wird sich tatsächlich im Laufe des Tages aber ändern.
เส้น เอ่อ เลี่ยงเมืองนะคะ
Dann ziehen nämlich teilweise auch kräftige Schauer durch.
กลับมาเส้นนอกนะ คะ
Vereinzelt sind da auch Gewitter möglich mit Starkregen und auch starken Böen.
ดู หญ้าเขียว ขจีเลยนะคะ
Nettesheim am Ende bei achtzehn Grad, Gütersloh kommt auf zwanzig und Bonn auf einundzwanzig Grad.
อืมถ้าเหลืองหมดนี่นะคะ คงสวยมากนะคะ ขับรถจากที่พักมาถึงแล้วนะคะ ขับรถจากที่พักมาห้าสิบ ห้าสิบกิโลนะคะ มาแวะที่อนุสาวรีย์อีกที่หนึ่งนะคะ เต็งหมันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ แต่ต้องซื้อตั๋วนะคะ ถ้าจะขึ้นข้างบนต้องซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้คนเยอะมากนะคะ เต็งหมันอนุสาวรีย์นะคะฝั่งนี้จะเป็นข้างหน้านะคะ อันนี้จะเป็นแฮมันอนุสาวรีย์นะคะ เต็งมัน เดี๋ยวพรจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ซื้อตั๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน คนเยอะมากนะคะ นี่นะคะจะเป็นตั๋วนะคะหกออยนะคะ ต่อคน เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วนะคะ ข้างบนบันไดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้กล้าขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีที่กั้นหมดนะคะ มีที่กั้นหมดไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็นข้างล่างนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นบันไดก่อนนะคะ
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ดู ขึ้นบันไดแค่นี้ก็หอบ
Von da unten hier oben sind die auch super schön.
รอบๆ ข้างบนนะคะบรรยากาศคือดีมากๆนะคะ สวยด้วยนะคะดู ก้อนเมฆ
Aber du machst die Augen so zu, wegen der Sonne, ne? Willst du meine gerade?
ดูข้างหลังนะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวจะลงไปแล้วนะคะ ดีหน่อย มีที่บังหมด ขึ้นได้ลงได้นะคะ ถ้าโล่งๆนะไม่ขึ้นไม่กล้าขึ้น คนกลัวความสูงอะเนาะ คนก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนถ้าตอนเป็นโคโรนาเขาจะเอ่อจำกัด จำกัดนะคะจำกัดให้ขึ้น ตอนนี้ ขึ้นได้นะคะ โอเคค่ะถึงข้างล่างแล้วนะคะ ชุบ นี่นะคะอันนี้จะเป็น ชื่อของ ของเขานะคะ วันที่แล้วก็ปีนะคะคริสตศักราชนะคะ คนก็จะเยอะๆหน่อยนะคะก็ถ่ายติดคนมั่งอะไรมั่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะเดินกลับไปขึ้นรถแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ เมื่อกี้ได้
Zehn Kilometer bis zum nächsten Punkt.
ที่ติดตู้เย็น เมื่อกี้ได้ที่ติดตู้เย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ แฟนบอกว่าขับรถประมาณ สิบกิโลนะคะ ก็จะถึงนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะแวะ ถ้าอากาศดีก็จะแวะที่อื่นเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าถึงบ้านก็ค่ำนะคะ น่าจะค่ำ นั่งคุยกันกับแฟนมาในรถนะคะ ที่ไปเมื่อกี้นี่นะคะ ก็ จ่ายนะคะ ค่า จอดรถนะคะ ที่จอดรถ จ่ายค่าขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ต้องจ่ายนะคะ คือบางที่ก็ต้องจ่ายหมดนะคะ บางที่ก็ไม่ต้องนะคะ เมื่อกี้แค่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็สี่ออยนะคะ สี่ออยโล ค่าจอดรถนะคะสี่ออยโลแล้วค่าขึ้นขึ้นไปดูอีกหกออยนะคะ แล้วก็ ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ต้องจ่ายนะคะ แต่บางที่ไม่ต้องนะคะ บางที่จ่ายแต่ เอ่อที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถล็อก บางที่ไม่ไม่ได้เสียค่าขึ้นนะคะ ค่าเข้านะคะ ก็ไปดูได้นะคะ แต่บางครั้งก็แพงนะคะ แต่ก็อย่างว่านะคะ ถ้าอยากมาเที่ยวมันก็ต้องจ่ายนะคะ เดี๋ยวรอไปอีกที่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าบางที่ก็เกินไปนะคะ บางที่ก็เก็บเก็บทุกอย่างนะคะ ค่ารถ ค่าจอดรถ ค่าขึ้น แล้วก็ห้องน้ำนะคะ โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ คนเยอะมากนะคะ รถเยอะมาก ที่จอดเกือบเต็มนะคะ ทุกที่เลยนะคะ อันนี้ค่าจอดก็สี่ออยเหมือนเดิมนะคะ แต่เต็มนะคะ ที่นี่คนเยอะกว่ากว่าเมื่อกี้นะคะ เต็มเลย
ตั๋วพวกพรซื้อมาจากที่นู่นแล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อที่นี่นะคะ ก็เข้าได้เลย
ถึงแล้วนะคะเนี่ย ที่ที่สองนะคะ ที่แวะมา คนเยอะมากค่ะทุกคน
อืม คนเยอะจริง
ขึ้นถึงข้างบนแล้วนะคะ ดู คนเยอะมาก
จะลงแล้วนะคะ
ถ่ายไม่ได้นะคะ ตรงมองบันได ขึ้นมาลูกที่สองแล้วนะคะ โน่นนะคะ อันนู้นจะเป็นลูกแรกที่ขึ้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นลูกที่สองนะคะ สวยมากนะคะ
Okay, dann zurück.
สวยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข้างหลังนะคะ อันนี้จะเป็นลูกแรกที่ขึ้นไปนะคะ อันนี้ลูกที่สองลูกที่สามนะคะ ที่ขึ้นไป คนก็เยอะมากนะคะ น่าสนใจมากๆนะคะ ร่มรื่นมากนะคะ ลงมาแล้วนะคะ พากันเดินนะคะ ก่อนจะกลับนะคะ โอ้ยดูบรรยากาศ เขียวขจี นี่นะคะ ข้างๆนะคะ คนมาเดินเยอะมากค่ะ เดินเยอะจริงๆ แต่เขาก็สวยด้วยนะคะ ที่นี่ เดินรอบๆมาก็จะสวยนะคะ
So,
นี่ค่ะเป็น
genug von dem Ding.
ข้างๆข้างหน้านะคะ สดชื่นมาก สวยมากนะคะ รอบๆบริเวณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ สวยมาก กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ สวยสวยทริปสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือเขาแบบสวยอะ ธรรมชาตินะคะ คือดี วนเลย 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 โอ้ยดูหน่อย โอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ